สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้เนี่ยนะฮะเราก็มาอยู่กันในเกม Marvel Super War กันอีกแล้วนะครับ และแน่นอนนะครับวันนี้เนี่ยนะครับก็เป็นคลิป spoil อีกแล้วนะครับแน่นอนคลิป spoil แสดงว่าต้องมีฮีโร่ตัวใหม่นะครับ สำหรับวันนี้นะครับ Marvel Super War เนี่ยเขาก็จะมีฮีโร่ตัวใหม่มาอีกแล้วนะครับผมตาม step ของเขาเลยนะครับ2อาทิตย์เนี่ยนะครับจะมีฮีโร่มาใหม่ตัวหนึ่งนะครับโอเคนะครับวันนี้เนี่ยนะครับก็เป็นคลิปแรกนะครับสำหรับคลิป spoil ฮีโร่นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเราก็จะมา spoil นะครับประวัติคร่าวๆแล้วก็พลังของเขานะครับว่าเขาเนี่ยนะครับมีความสามารถอะไรบ้างนะครับและแน่นอนนะครับถ้าเกิดว่าฮีโร่ตัวนี้เนี่ยนะครับเข้า Marvel Super War เนี่ยโอกาสของเขาเนี่ยจะมาในตำแหน่งอะไรมากที่สุดนะครับเดี๋ยววันนี้เนี่ยเราจะมาวิเคราะห์กันนะครับท้ายคลิปเลยนะฮะตาม step ของ Marvel นะครับเดี๋ยวเรามาดูภาพปริศนากันนะครับว่าฮีโร่เงาดำๆในภาพปริศนานี้นะครับคือตัวอะไรกันแน่นะครับผมโอเคครับจัดไปฮะ เป็นยังไงกันบ้างนะครับสำหรับรูปปริศนานี้นะครับเพื่อนๆคิดว่าตัวอะไรนะครับดูจากในรูปแล้วเนี่ยนะครับผมภาพพื้นหลังเป็นสีทองนะครับเรียกได้ว่าเป็นสีทองเหลืองออร่าเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ชุดของเขาเนี่ยนะครับในเงาดำๆเนี่ยถ้าดูผ่านๆเนี่ยนะครับผมว่าชุดของเขาเนี่ยคล้ายๆกันกับด็อกเตอร์สเตรนจ์เลยนะเพื่อนๆคิดว่าฮีโร่ตัวอะไรนะครับ และฮีโร่ตัวนี้นะครับผมในรูปปริศนาของเรานี้นะครับที่มีความเป็นไปได้มากที่สุดนะครับนั่นก็คือฮีโร่ที่มีชื่อว่าอดัม วอร์ล็อกนั่นเองนะครับผมเดี๋ยวผมจะขอเล่าประวัติคร่าวๆของเขาแล้วกันนะครับถ้าเกิดว่าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษเพื่อนๆมาณที่นี้ด้วยแล้วกันเนาะนะครับสำหรับประวัติของเขานะครับผมเขามีนามว่าอดัม วอร์ล็อกนั่นเองนะครับจริงๆแล้วเนี่ยนะครับเขายังไม่ได้ชื่ออดัม วอร์ล็อกนะเขาถูกตั้งชื่อให้มีชื่อว่าฮิมนะครับผมโดยกลุ่ม Enclave นะครับซึ่ง Enclave เนี่ยนะครับผมก็เป็นองค์กรองค์กรหนึ่งนะครับผมของพวกกลุ่มนักวิทยาศาสตร์นะครับผมโดยกลุ่มของ Enclave นี่นะครับผมมีจุดประสงค์เพื่อที่จะสร้างกองทัพมนุษย์นะครับผมที่สังเคราะห์ขึ้นมาสร้างกองทัพแล้วก็ยึดครองโลกนั่นเองนะครับผมและแน่นอนนะครับผมอดัมหรือว่าฮิมเนี่ยนะครับผมเขาไม่ได้เป็นลูกเต้าเหล่าใครนะเขาก็ถูกสร้างมาเหมือนกันนะครับเป็นมนุษย์สังเคราะห์ที่ถูกสร้างโดยกลุ่มนักวิทยาศาสตร์กลุ่มนี้นะครับและระหว่างที่กำลังสร้างแล้วก็พัฒนาฮิมนี่นะครับผมซึ่งตัวของเขาเนี่ยนะครับผมได้ส่องแสงสว่างแล้วก็กระจายรังสีอย่างรุนแรงนะครับจนนักวิทยาศาสตร์เนี่ยนะครับผมต้องกักขังเขาใส่ในสิ่งอุปกรณ์ที่เรียกได้ว่าคล้ายๆกันกับดักแด้เลยนะครับทีนี้ไอ้พวกนักวิทยาศาสตร์เนี่ยนะครับมันอยากเห็นหน้าตาของฮิมนะครับผมซึ่งมันเห็นไม่ได้นะเพราะว่าถ้าเกิดว่าใครเข้าไปเนี่ยนะครับไอตัวฮิมเนี่ยมันจะปล่อยรังสีรุนแรงออกมาเลยนะครับไม่สามารถจะเข้าใกล้ได้นะครับและไอพวกนักวิทยาศาสตร์เนี่ยนะครับมันได้ไปลักพาตัวอลิเซียมานะครับซึ่งอลิเซียเนี่ยนะครับผมเขาเป็นแฟนของเดอะทิงนะครับอลิเซียเนี่ยเขาเป็นศิลปินตาบอดนะครับสามารถที่จะใช้มือของเขาเนี่ยนะครับผมคลำใบหน้าแล้วก็ ปั้นออกมาได้เหมือนจริงมากๆเลยนะครับผมเพราะเหตุนี้แหละนะครับเขาถึงใช้อลิเซียเนี่ยนะครับจะให้ไปคลำใบหน้าของฮิมนะครับแล้วก็ปั้นออกมานะครับในระหว่างที่เขาอยู่ในดักแด้นั้นนะครับผมไอ้พวกนักวิทยาศาสตร์เนี่ยนะครับผมมันก็ได้สอนนะครับให้ ฮิมเนี่ยนะครับผมได้เรียนรู้เกี่ยวกับพวกสิ่งชั่วร้ายนะครับเพราะว่าไอ้พวกนักวิทยาศาสตร์กลุ่มนี้เนี่ยมันจะทำให้ฮิมเนี่ยเป็นตัวร้ายนะครับผมมายึดครองโลกนั่นเองนะครับและเขาเนี่ยนะครับผมก็ได้หนีออกมาจากดักแด้นะครับเรียกได้ว่าเขาเนี่ยออกมาแบบไม่มีประสบการณ์อะไรนะครับผมเหมือนโตแต่ตัวนะครับผมสมองเนี่ยแม่งยังเป็นเด็กอยู่เลยนะฮะยังต้องเรียนรู้ยังต้องหาประสบการณ์อีกเยอะนะครับสำหรับฮิมนะครับและแล้วนะครับเขาก็หนีออกมาจากดักแด้แล้วก็หนีไปสู่อวกาศนั่นเองนะครับและในระหว่างนั้นนะครับผมเขาก็ได้โตแต่ตัวแต่ว่าสมองยังเป็นเด็กอยู่นะครับและแล้วนะครับเขาก็ได้เรียนรู้เรื่องความรักนะครับทีนี้ครับเขาก็เลยหาคู่เซิงนะครับผมก็ได้ไปพบรักกับซิปนะครับผมแล้วก็ได้ลักพาตัวซิปนะครับผมและแน่นอนนะครับซิปเนี่ยเขาเป็นนักรบหญิงในแอสการ์ดนะครับก็เลยได้โซโล่กันกับทอเลยนะครับได้ต่อสู้กันกับทอนะครับสำหรับฮิมนะครับแต่ว่า จริงๆแล้วเนี่ยฮิมเนี่ยเขามีพลังมากกว่าทออีกนะแต่ว่าเขายังเรียนรู้อีกเยอะไงเขาคือโตแต่ตัวสมองยังเด็กยังต้องเรียนรู้อีกเยอะนะครับและแน่นอนนะครับเขาสู้ทอไม่ได้นะครับก็เลยได้รับบาดเจ็บอย่างหนักปางตายเลยนะครับแล้วก็ได้หนีออกมาอยู่ในดักแด้ของเขานะครับเพราะว่าดักแด้ของเขาเนี่ยสามารถที่จะหิ้วตัวของเขาได้นะครับผมแล้วก็ได้ลอยออกไปกลางอวกาศนะครับไม่มีใครพบเจออีกเลยนะครับตัวของฮิมที่อยู่ในดักแด้ของเขาเนี่ยนะครับก็ได้ลอยออกไปนะครับจนลอยมาติดยานของ High Evolutionary นะครับผมซึ่ง High Evolutionary เนี่ยนะครับก็ได้ช่วยเขานะครับผมแล้วก็ได้ตั้งชื่อให้เขาจากฮิมนะครับผมเป็น Adam Warlock นั่นเองนะครับนี่ก็จะเป็นประวัติคร่าวๆของเขานะครับแล้วก็ความสามารถของเขาเนี่ยนะครับผมเขาเนี่ยนะครับผมมีความสามารถมีพลังระดับ cosmic เลยนะครับเขาสามารถที่จะบินได้ และสามารถที่จะกลับเข้าดักแด้เพื่อรักษาเพื่อฮิวตัวเองจากการได้รับบาดเจ็บได้ และทุกครั้งที่ออกมาเนี่ยนะครับก็จะมีพลังเพิ่มขึ้นอีกด้วย พละกำลังเหนือมนุษย์ความเร็วความคล่องแคล่ว และยังเคยครอบครองถุงมือ Infinity Gauntlet และ signature ของเขานะครับผมก็คือพลังเวทมนต์แห่งแสงนั่นเองเขาสามารถที่จะแปลงพลังงานเป็นเกาะแสงสามารถที่จะสร้างพลังงานแสง แล้วก็ใช้แสงเนี่ยยิงพลังนะครับผมใช้ในการต่อสู้ และเขานะครับผมสามารถที่จะเดินทางด้วยความเร็วเหนือแสงอีกด้วยนะครับเรียกได้ว่าฮีโร่ตัวนี้นะครับผมมีพลังนะครับผมมีความสามารถอยู่ในระดับ cosmic เลยนะครับเรียกได้ว่ามีความสามารถมากๆเลยนะครับสำหรับฮีโร่ตัวนี้ หลังจากที่ได้ฟังประวัติไปแล้วนะครับผมเพื่อนๆคิดว่าฮีโร่ตัวนี้เนี่ยจะมาในตำแหน่งอะไรนะครับสำหรับผมนะผมคงคิดว่าแม่งต้องมาในตำแหน่งเดียวกันกับธานอสแน่นอนเลยนะครับเพราะว่าเขาเคยครอบครองถุงมือเดียวกันกับธานอสด้วยนะครับน่าจะเป็น fighter กึ่งแท้งหรือเปล่านะครับอันนี้ก็อย่าเพิ่งเชื่อผม 100% นะครับก็เพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงนะครับสามารถจะคอมเมนต์กันนะครับสามารถที่จะแสดงความคิดเห็นกันได้นะครับแชร์ว่าฮีโร่ตัวนี้เนี่ยจะมาในตำแหน่งอะไรนะครับผมสามารถจะคอมเมนต์ได้เลยใต้คลิปเลยนะครับโอเควันนี้ผมก็ไม่มีอะไรมากนะครับก็ฝากเพื่อนๆด้วยนะครับหากเพื่อนๆดูคลิปจบแล้วนะครับก็อย่าลืมกดไลค์นะครับกดแชร์แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะครับให้ผมเนี่ยได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับโอเคครับวันนี้ขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ